สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับช่องไข่
ใช่
มุกสุดหลอนนะคะ
วันนี้เราก็จะมา
มาเล่าเรื่องผีกัน
เล่าเรื่องผีกันนะครับ
เริ่มจาก
เนี่ยผมช่องบริษัทลาวิลานะ
เดี๋ยวพี่ปามถือให้หนูก่อนแล้วหนูถือให้พี่ปาม เดี๋ยว ที่หนูเคยเ
ดังๆใช่ไหมโอเคปะ
จอมาเนี่ยก็คือหนูเจอประมาณ8 ขวบนะคะก็คือเวลานี้แหละตอนนั้นหนูก็คือ อยู่ข้างนอกไม่มีใครอยู่เลย แล้วจากนั้น ก็ ร้องเพลงไปเรื่อยๆล่ะค่ะแล้วหนูก็เหลือบตามองไปเห็นผีตานีอยู่บนต้นกล้วยนะคะ ตรงซอยข้างหนูนะคะ ตอนนั้นหนูก็คืออายุ 7-8 ขวบนี่แหละค่ะ แล้วหนูก็เหลือบตามองแล้วหนูก็เห็นคนลุกเข้าบ้าน และพออยู่ในบ้านหนูก็เห็นเหมือนจะเห็นผีสาวผมยาว และ ยิ้มให้หนู และแอบมองหนูอยู่ค่ะ ตอนนั้นหนูรีบโทรหาแม่ แต่แม่ก็ไม่รับสาย จากนั้น หนูก็ เหมือนจะเห็นอีกเป็นรอบที่สอง แล้ว หนูก็รีบขึ้นห้องนอนคุมโปง แม่ก็มาในทันที แม่หนู ก็คิดว่ามันเป็นเรื่องในความฝันที่หนูจะฝันอยู่แล้วแต่จริงๆเราไม่ฝันเลย คุณแม่ก็เลยรีบขึ้นห้องนอน แล้วจากนั้นหนูก็ได้ยินเสียงคลักแคลกคลักแคลกจากนั้นหนูก็รีบลงไปดูว่าเสียงอะไร แล้วจากนั้น หนูก็เห็น ใครไม่รู้กำลัง ลากโซ่เสียงดัง แล้วตอนนั้นหนูได้ยินเป็นเสียงคนลากโซ่ แล้ว คนที่จะ มาในหลังเที่ยงคืนก็คือ น้าหนู ก็คือจะมา หลังเที่ยงคืน จากนั้นหนูก็แอบด้อมๆมองๆอยู่ แล้ว หนูเหมือนจะเห็นเป็นรอบที่สาม เป็นผีนะคะ แล้วหนูก็เริ่มจะฝันร้ายขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆเลยแล้วจากนั้นหนูก็ไม่กล้าลงมาข้างล่างอีกเลย ก็ประมาณนี้แหละค่ะต่อไปตามพี่ปาล์ม
เดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องผีของผมนะครับ
อืมนะ
ประวัติของผมก็ คือครั้งแรกเลยครั้งที่หนึ่ง คือ ผม ตอนเด็ก3 ขวบไข่มุกยังไม่เกิด ผมมองไปฝั่งนู้น เจอกับ ผู้หญิงคนหนึ่งผมยาวๆเห็นแต่เห็นแค่หัว ผมยาวๆปาก ฉีก ใหญ่มาก ตลอดหูเลย ตาโตคมเลยมีเลือดออกมาจากตา จนเขาก็แวบหายไป จากนั้นแม่ผมก็พาขึ้นนอนจากนั้นผมก็ฝันร้ายว่า มีมนุษย์ ผีโบราณ จะมาทำร้ายแม่ผมกับผม ผมฝันร้าย สะดุ้งตื่นมาเพราะในฝันนั้นผมโดนทุบ ผมเลยสะดุ้งตื่นมาในฝัน ผม เลย ไม่กล้า นอนห้องกับแม่แล้ว เวลานอนห้องเวลานอนที่บ้าน ที่เวลานอนกับ ห้องที่ไม่มีเตียง หรือห้องที่หนาวเหน็บและห้องที่ร้อนเนี่ย ผมจะฝันร้ายทุกครั้ง ฝันร้ายทุกอันฝันร้ายทุกเตียงฝันร้ายทุกห้องเลยครับ ดังนั้น ก็ฝันร้ายไปเรื่อยๆและมีอยู่วันหนึ่ง แม่ผมกับผมกับตอนนั้นผมประมาณ4 ขวบได้ไข่มุกก็ประมาณ3 ขวบ คือ ผมนั้น ได้ ไป เห็นและผมเห็น ผมเดินเข้าไปในบ้าน เห็นผีครับ ใหญ่ ใหญ่มาก มีที่หน้าไป มือเข้าไปตานะครับ เห็นมันมาคุบดินหน้าบ้านผม แล้วดูดเข้าไป ไม่ใช่ ตอนนั้น ผม กำลังสวดมนต์กับแม่อยู่ ในบนห้องตอนเด็กๆเด็กมาก แล้วจากนั้น สวดมนต์ไปเรื่อยๆอยู่ดีๆกระปุกออมสินของผมมันก็ร่วงลงไป ดังปัก ดัง แบบนี้เลย ตกใจมาก ใจแทบร้อง นี่แหละครับก็คือประวัติการเจอผีของผม รอดู EP หน้านะครับบ๊ายบาย